เจริญธรรมญาติโยมทุกคน ในขณะนี้อาตมาอยู่ที่ ที่กลิ้งหินของพระเทวทัต พระเทวทัตเนี่ยมีความเกี่ยวพันกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพระเทวทัตอยู่ที่โกริยวงศ์อยู่ที่เทวทหะ ซึ่งเป็น เรียกว่าสัมพันธไมตรีกับกบิลพัส เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยอยู่ที่กบิลพัสซึ่งได้แต่งงานกับ นางยโสธราอยู่ที่ โกริยะอยู่ที่เทวทหะ แล้วตระกูลนี้เนี่ยสองตระกูลจะไม่แต่งงานข้ามแคว้นอื่นข้ามข้ามเมืองอื่นเลยจะมีแค่สองตระกูลนี้เป็นหลัก ก็จะมีการผูกขาด ดังนั้นพระเทวทัตมีศักดิ์เป็นพี่ชายของพระนางพิมพายโสธราที่เป็นพระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะ เนื่องด้วย ท่านมีความอิจฉาว่าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยได้ออกบวชแล้วก็ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วท่านก็พยายามที่จะหาทางปกครองเป็นผู้นำแทน พระพุทธเจ้าคือท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าเองท่านจะให้พระเจ้าอาชาติศัตรูนี่เป็นพระราชาคือคนหนึ่งนี่ปกครองทางศาสนาจักรคนหนึ่งปกครองทางอาณาจักร พระเทวทัตใช้วิธีหลายอย่างนะที่จะเรียกว่าฆ่าพระพุทธเจ้าตอนแรกเนี่ย จ้างนายขมังธนู แล้วก็มีการกลิ้งหินมีการปล่อยช้างนาครีนาลาคิลิง ของพระเจ้าอาชาติศัตรูนี่ซึ่งกำลังตกมันแล้วก็มอมเหล้าด้วย ช้างนาลาคีลิงนี่กำลังจะไปชนเลยชนพระพุทธเจ้าพระอานนท์ไปยืนขวางเพื่อที่จะสละชีวิตแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์ในโลกใบนี้ไม่มีใครที่จะสามารถฆ่าตถาคตได้ แล้ว เรา จึงจึงพิจารณาเรื่องตรงนี้ให้มากว่าเห็นไหมนี่คือสัจธรรมของพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าไม่มีใครที่จะสามารถปลงพระชนพระองค์ได้ จนสุดท้ายพระเทวทัตใช้วิธีก็คือว่า ใช้ การเคร่ง ไปหาพระพุทธเจ้าแล้วก็คณะสงฆ์บอกว่า อยากให้พระพุทธเจ้านี่ให้พระภิกษุนี่อยู่ป่าเป็นวัดอยู่โคนไม้เป็นวัด นะอยู่ตลอดพระพุทธองค์ก็บอกว่าอยู่ไม่ได้ อนุญาตให้แค่แปดเดือนแต่ว่าภายในเวลาสี่เดือนคือหน้าฝนต้องหาที่มุงที่บางดีๆเพราะมันอันตรายมันมีสัตว์เลื้อยคลานมีสิ่งมีพิษ แล้วก็มันมีฝนระวังน้ำท่วมด้วย แล้วก็เรื่องให้พระฉัน ไม่ฉันเนื้อ มีห้าข้อ นะสุดท้ายพระเทวทัต ก็ไม่ได้รับตามคำที่ทูลขอ พระเทวทัตก็เลยได้ชวนพระใหม่ห้าร้อยรูปไปอยู่ด้วย ไปอยู่ที่เขาคยาศีสะสถานที่ที่แสดงอาทิตตปริยายสูตร แล้วในครั้งนั้นเนี่ยพระอานนท์กับพระโมคคัลลานะก็ไป แสดงธรรมแล้วก็เรียกพระภิกษุบวชใหม่คืนมา มีภิกษุรูปหนึ่งได้ใช้เข่ากระแทกไปที่อกของพระเทวทัตจนกากเลือดสุดท้ายตอนนั้นพระเทวทัตเนี่ย เสียใจมากไม่มีใครเอาจนวาระสุดท้ายพระเทวทัตจึงจะไปขอขมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดพระเชตวันมหาวิหารที่เมืองสาวัตถี นี่แหละมันสอนสัจธรรมเราก็คือว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิด เป็นเรื่องปกติ คนเราการบารมีนี่ต้องมีมารมาผจญอยู่ตลอด มารนี่ก็เปรียบเปรียบเสมือนปุ๋ยชั้นดี เป็นยาชูกำลังให้เราพัฒนาศักยภาพเราไปตลอด ดังนั้น แม้แต่สมัยพุทธกาลถ้าจะมีคนดีคนขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่ ต้องมีคนไม่ดีคนดำบ้าง อันนี้คือสัจธรรมโลกทุกยุคทุกสมัยต้องเป็นแบบนี้ คนคนเลว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มี ดังนั้นมันเป็นสัจธรรมโลก ขอให้เราตระหนักในเรื่องของสิ่งสิ่งนี้นะ ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยสติสมาธิปัญญาด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาตราบจนกระทั่งเข้าสู่มรรคผลพระนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ